วัสดีครับพี่ๆเหล่าแฟนคลับวันพีชทุกๆท่านในวันนี้นะครับเราจะมาทำหัวข้อเกี่ยวกับการก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดล็อกนะครับว่าเป็นมาเป็นไปยังไงเนาะทำไมกลุ่มนี้เนี่ยมันถึงถูกตั้งขึ้นมามันก็จะอยู่ในเนื้อหาสปอยของตอนที่ 1155 นั่นเองนะครับที่มีการปรากฏออกมาในตอนนี้เนาะแต่เราจะหยิบมาแค่บางส่วนนั่นก็คือการตั้งกลุ่มโจรสลัดของล็อกซึ่งถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลาการเริ่มเรื่องขึ้นมาเลยนะครับว่าไอ้กลุ่มนี้เนี่ยมันตั้งขึ้นมาได้ยังไงใช่ไหมต้องบอกก่อนว่ามันต้องย้อนกลับไปเมื่อ 64 ปีก่อนปัจจุบันนั่นเองที่ล็อกเนี่ยได้ไปเจอฮาราที่แมรี่จัวในงานริเวอรี่ใช่ไหมในเวลานั้นเนี่ยล็อกเขาได้จับตัวประกันคือ 5 คนเลยนะนั่นก็คือเป็นกษัตริย์ของแต่ละประเทศใช่ไหม5 คนเลยคือล็อกเนี่ยมันห้าวมากมันขึ้นไปบุกถึงที่นั่นเลยเหมือนว่าจะมีการต่อรองอะไรกับพวกรัฐบาลโลกใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าท่านอิมเนี่ยจะไม่สนใจแล้วก็ได้มีการเจอกันระหว่าง2คนนี้นั่นก็คือล็อกแล้วก็ตัวของท่านอิมที่ได้มีการเจอกันแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันนิดหน่อยซึ่งในประเด็นนั้นเนี่ยคือเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันก็แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพูดคุยของทั้งสองคนนี้เพราะว่าล็อกเองเนี่ยก็คิดจะกลับมาที่นี่ใหม่นะแล้วเขาเองก็บอกท่านอิมไปคร่าวๆว่าเขาเนี่ยชื่นชอบเดวี่โจนนะครับนั่นก็คือโจรสลัดในตำนานคนหนึ่งก็แล้วกันนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยล็อกก็ได้หนีไปใช่ไหมกับตัวของฮาราแต่ก่อนจะหนีเนี่ยซัดกันมาก่อนแล้วรอบนึงใช่ไหมแต่ก็พากันหนีไปเนาะพอพากันหนีมาพ้นแล้วนะครับเราจะได้เห็นว่าฮาราเนี่ยคือบ้าบิ่นมากนะครับได้มีการกระโดดลงมาจากเลดไลน์เลยทีเดียวซึ่งล็อกเองเนี่ยก็ให้สัญญาไว้ว่าถ้าพวกเขาทั้งคู่รอดไปได้เนี่ยรับรองได้ว่าเราสองคนเนี่ยได้เจอกันอีกแน่นอนแต่ฮาราเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะยุ่งเกี่ยวกับพวกอาชญากรอยู่แล้วใช่ไหมก็เลยแบบตอบปฏิเสธแบบปัดๆไปว่ากูไม่อยากเจอมึงแล้วอะไรทำนองนี้เนาะได้มีการอธิบายว่าล็อกเนี่ยได้ฆ่าพลเรือเอกไป1คนนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้ฆ่าปุ๊บแล้วตายเลยนะคือจริงๆอ่ะล็อกได้สู้กับพลเรือเอกใช่ไหมแต่ดูเหมือนว่าพลเรือเอกก็จะทนฤทธิ์จากอาการบาดเจ็บไม่ได้ก็เลยตายไปในที่สุดและรัฐบาลโลกเนี่ยก็เลยตั้งค่าหัวล็อกไว้สูงลิ่วพร้อมกับใบประกาศจับแต่เรายังไม่ได้เห็นตัวเลขอย่างชัดเจนนะว่ามันเท่าไหร่กันแน่แต่คิดว่าก็น่าจะเยอะอยู่พอไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยล็อกมันก็ได้ก่อเรื่องอีกแล้วนะครับมันได้ไปขโมยเรือบรรทุกเงินนะครับหรือว่าส่วยของพวกเผ่ามังกรฟ้าที่จะนำขึ้นไปที่แมรี่จัวใช่ไหมแล้วก็ทำลายประตูแห่งความยุติธรรมเพื่อที่จะหลบหนีไปด้วยและด้วยมีทั้งเงินแล้วก็เรืออยู่แล้วใช่ไหมล็อกเองเนี่ยก็เลยเริ่มที่คิดจะตั้งกลุ่มโจรสลัดขึ้นมาในเวลานั้นเนี่ยเขายังไม่ได้มีกลุ่มโจรสลัดแบบล็อกอย่างเป็นทางการอะไรอย่างนี้หรอกใช่ไหมเขาก็เล่นเกม Davy Back Fight เพื่อที่จะหาคนมาเป็นลูกเรือของเขาใช่ปะก็ได้เพื่อนร่วมทีมมา 6 คนนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ตั้งเป็นกลุ่มโจรสลัดอย่างแน่ชัดอะเนาะก็ต้องบอกว่าไอ้ Davy Back Fight เนี่ยมันเป็นเกมของโจรสลัดที่เดวี่โจนเนี่ยมันได้สร้างขึ้นมาแล้วก็เป็นเกมที่เล่นอยู่ที่ฮาจิโนสึใช่ปะเกมเนี่ยจะเริ่มขึ้นมาได้ก็ต่อเมื่อกัปตันทั้งสองฝ่ายเนี่ยเริ่มพูดคุยกันแล้วก็ตกลงกันอย่างเป็นทางการว่าจะเริ่มเล่นใช่ไหมเพื่อเป็นสัญญาณว่าเริ่มแล้วนะแล้วพอเริ่มเกมเนี่ยก็จะมีกฎอยู่ว่าถ้าใครชนะเกมก็เอาลูกเรือหรือว่าคนที่เก่งที่สุดของฝ่ายตรงกันข้ามเนี่ยไปก็แล้วกันอะไรทำนองนี้เนาะแต่ดูจากนิสัยของล็อกแล้วมันคงไม่ได้เล่นเกมอะไรปัญญาอ่อนเหมือนไอ้ฟ็อกซี่หรอกมั้งมันคงจะแบบท้าสู้เลยถ้าแพ้มึงก็มาเป็นลูกน้องกูอะไรทำนองเนี้ยจากนั้นเนี่ยเวลาก็ผ่านไป ใช่ไหมก็กลับมาที่ 48 ปีก่อนนะครับก่อนปัจจุบันเนาะจะได้เห็นว่าล็อกแล้วก็ลูกเรือทั้ง 6 คนไม่รวมตัวของเขาเนี่ยได้มากินอาหารอยู่ที่ปราสาททอรัสกับตัวของฮาราแล้วก็โลกิที่เขาเจอกันในตอนที่แล้วแหละที่โลกิมันโดดลงมาจากยมโลกแล้วมันก็มานอนร้องไห้ใช่ไหมแล้วก็มาเจอกับล็อกพอดีซึ่งล็อกให้คำถามอยู่ 2คำถามแล้วก็ต้องตอบว่าใช่อย่างเดียวด้วยนะนั่นก็คือ 1 นี่คือเอลบาฟหรือเปล่าแล้วก็ต้องตอบด้วยว่าใช่แล้วก็ 2 คือกษัตริย์ฮาราวเนี่ยอยู่ที่นี่ไหมแล้วก็ต้องตอบด้วยว่าใช่นะครับไม่งั้นเนี่ยตายแน่นอนใช่ไหมแต่ก็อย่างที่เรารู้ว่าโลกิมันก็น่าจะตอบแล้วก็น่าจะพามาแหละซึ่งพอพามานะครับฮาราวเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับล็อกเกี่ยวกับเรื่องการเพิกเฉยต่อคำพูดของฮาราวและล็อกเองเนี่ยก็ต้องการให้ฮาราวเนี่ยคือเข้ามาร่วมกับเขาด้วยนะครับแต่ฮาราวเองเนี่ยปฏิเสธในการที่จะเข้าร่วมกลุ่มโจรสลัดล็อกหรือว่ากลุ่มเดียวกับล็อกใช่ไหมเพราะว่าเขากลัวว่าเขาเนี่ยจะสูญเสียความไว้วางใจจากประเทศที่เขาเคยไปเชื่อมสัมพันธ์เอาไว้นะเพราะว่าไปเข้าเป็นโจรสลัดมันก็ต้องแบบว่ามีตะกิดตะขวงใจกันบ้างอยู่แล้วใช่ปะจากนั้นเนี่ยฮาเราจึงได้เริ่มถามนะครับเกี่ยวกับลูกเรือหรือว่าคนติดตามล็อกว่าเฮ้ยคิดยังไงมาติดตามไอ้ชายคนนี้ใช่ปะเริ่มด้วยชิกินะครับชิกิก็บอกว่าตามอย่างนั้นเหรอใครจะไปตามไอ้คนแบบนี้ไอ้โง่เอ้ยอย่ามาพูดให้ฉันขำหน่อยเลยเราเนี่ยก็อยู่กันเองอยู่แล้วต่อให้ล็อกตายไปเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกันใช่ปะในตอนนั้นเนี่ยเขาได้ฉายาว่าชิกิยาคุซ่านะครับต่อมาก็จะรู้จักกันในชื่อว่าราชสีห์ทองคำชิกิใช่ไหมแล้วก็สตัสซี่เขาก็ให้ความเห็นของเขาว่าใช่เลยแต่แผนของล็อกเนี่ยมีบางอย่างที่มีกลิ่นหอมว่ามันจะเป็นโอกาสทองที่จะทำให้เขารวยแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นบักกิ้งแฮมสตัสซี่นะครับต่อมาในอนาคตเนี่ยเจ๊แกก็จะเป็นแม่ของวีวิลใช่ไหมที่โมเมว่าเป็นลูกของหนวดขาวเนาะแล้วก็มาลอนนะครับเขาเนี่ยให้ความเห็นว่าเคยได้ยินเกี่ยวกับฮาจิโนสึไหมคือเขาถามฮาเราไปใช่ป่ะว่าเกาะนั้นเนี่ยมันคือเกาะแห่งการเนรเทศหรือว่ารู้จักกันในชื่อว่าเกาะโจรสลัดมันคือเกาะที่ประเทศต่างๆเนี่ยเคยย้ายพวกอาชญากรโหดเหี้ยมที่คุกของตัวเองรับมือไม่ได้เนี่ยไปที่นั่นใช่ไหมชื่อเต็มๆของคนคนนี้ชื่อดอนมาลอนนะครับจะเป็นนักเลงจากเวสต์บูใช่ป่ะหรือว่าจะเป็นมาเฟียอะไรอยู่แถวนั้นแหละแล้วก็เอ็ดเวิร์ดนิวเกตนะครับหรือว่าคุณลุงหนวดขาวของเราเนี่ยเขาได้บอกว่ามันควรจะเป็นเกาะร้างด้วยซ้ำมั้งที่ไม่มีอาหารหรือว่ารอแต่ความตายอะไรทำนองนี้ซึ่งเราก็รู้จักเฮียแกดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าต่อมาจะเป็นสี่จักรพรรดิแล้วก็ได้ฉายาว่าหนวดขาวหวังจื้อนะครับหวังจื้อเนี่ยเขาได้มีการให้ความเห็นว่าช่วงหลังๆมานี้เนี่ยอาชญากรพวกนั้นเนี่ยรอดชีวิตและตั้งองค์กรของตัวเองขึ้นมาที่เกาะนั้นนายคิดว่าอะไรคือเหตุผลอะไรทำนองนี้ใช่ปะเขาถามฮาราวไปแบบนี้หวังจื้อเนี่ยชื่อจริงๆก็คือโอโชกุหรือว่าปรมาจารย์โจรสลัดในอนาคตเนี่ยจะเป็นคนคุมเกาะฮาจิโนสึหรือว่าเกาะโจรสลัดในอนาคตใช่ไหมแต่ก็ได้แพ้หนวดดำในเหตุการณ์ล็อกกี้พอครับเราก็ไม่รู้ว่าโคบี้เนี่ยไปช่วยอะไรทำไมหนวดดำเนี่ย ถึงได้ชนะหวังจือมาได้ใช่ไหมถึงได้ครอบครองฮาจิโนสึจนถึงทุกวันนี้ ต่อมาจะเป็นการซุยนะครับเขาได้ให้ความเห็นว่าใต้เกาะนั้นเนี่ยมีเส้นทองคำองค์กรใต้ดินบางกลุ่มเนี่ยรู้เรื่องนี้แล้วก็ช่วยเหลือเหล่าอาชญากรให้ร่ำรวยมหาศาล ซึ่งการซุยเนี่ยเขาเป็นนักลักลอบขนของเถื่อนนะครับและเขาเองเนี่ยก็จะเป็นชายร่างใหญ่ใส่ชุดเกราะเต็มตัวที่เราเห็นในศึกก็อดวัลเล่ใช่ไหมแล้วก็เป็นหนึ่งในซัมบี้ของเกโคโมเรียที่ออกมาในภาคทิลเลอร์ปาร์คด้วย แล้วก็ดอนมารอนเนี่ยเขาจะเป็นแก๊งเตอร์นะครับที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวละครอย่างวีโต้คอเลโอเน่นั่นเองนะครับหรือในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นพ่อของเบสใช่ไหมแล้วก็ส่วนหวังจือหรือว่าโอโชกุเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนกับคาริบูแล้วก็โคริบูนะครับหรืออาจจะเป็นพ่อของไอ้สองตัวนั่นก็ได้นะซึ่งล็อกเองเนี่ยพอหลังจากที่มีการแนะนำตัวเหล่าสมาชิกแรกเริ่มเดิมทีของกลุ่มโจรสลัดล็อกใช่ไหมเขาก็ชวนฮาเราอยู่หลายรอบเนาะแต่ฮาเราเองเนี่ยคือไม่ได้สนใจเกี่ยวกับการที่ว่าจะไปเป็นกลุ่มโจรสลัดล็อกเลย ซึ่งล็อกเนี่ยให้ความเห็นไปว่าถ้าฮาเรามาอยู่กับเขาเนี่ยคือจะไม่มีใครหยุดพวกเขาได้เลย เพราะว่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยแข็งแกร่งมากๆใช่ไหมฮาเราเนี่ยเขาได้บอกอธิบายไปถึงเหตุผลของเขาว่าเขาเนี่ยคือราชาของประเทศนี้ล็อกบอกราชาประเทศนี้เล็กมึงเอาโลกไปเลยมาอยู่กูนี่เดี๋ยวครองโลกด้วยกันสุดท้ายเนี่ยฮาเราก็ไม่ได้ไปหลังจากที่ล็อกเนี่ยชวนอยู่หลายครั้งใช่ไหมและเราเนี่ยจะได้เห็นว่าเรือหลายลำเนี่ยแล่นเข้าสู่ฮาจิโนสึนะครับขณะที่ผู้บรรยายเนี่ยเขาได้บอกถึงสถานการณ์คือ 4 ปีก่อนใช่ไหมหรือว่า 44 ปีก่อนปัจจุบันนะครับเขาเนี่ยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่า 4 ปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่ฮาเราปฏิเสธคำเชิญของล็อกมาทุกครั้งที่เขาเสนอเนี่ยในที่สุดเนี่ยแผนการของล็อกในการรวมกลุ่มกับคนที่มีความแข็งแกร่งนะครับที่เห็นด้วยกับเขาเนี่ยก็ดำเนินการต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมจนกระทั่งก่อตั้งมาเป็นกลุ่มโจรสลัดล็อกและเขาเองเนี่ยก็ได้โบกธงกลุ่มโจรสลัดล็อกเป็นครั้งแรกเลยนะครับนี่คือทั้งหมดหรือว่าการกำเนิดก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดล็อกนะครับที่แรกๆเนี่ยดูเหมือนจะชุยมากเลยนะในการเลือกลูกเรือมาจากเกม Davy Back Fight นะครับแต่ก็อย่างว่าเนาะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่นิยมกันในหมู่โจรสลัดเนาะแล้วก็เป็นเกมที่โจรสลัดในตำนานเนี่ยคือเขาได้มีการสร้างขึ้นมาด้วย ถ้ามองในมุมของตัวร้ายเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่คือแบบได้กำไรอ่ะคือถ้าชนะเนี่ยมึงก็ได้คนที่แข็งแกร่งเข้ามาเป็นพวกแล้วคือต้องเป็นพวกแบบสมัครใจด้วยนะจะมาเป็นแบบ fake หรือว่าจะมาเป็นแบบชุยๆไม่ได้นะคือต้องมาเป็นแบบด้วยใจเลยอะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่ามันก็เหมาะกับนิสัยของล็อกดีที่แบบคงจะไม่เดินไปชวนเหมือนลูฟี่อ่ะว่ามาเป็นพวกฉันไหมมาอยู่ในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้ไหมคงจะแบบว่าท้าไปเลยว่ามึงมาสู้กูไหมถ้ามึงแพ้มึงมาอยู่กับกูนะแล้วก็ตำแหน่งเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีว่าในเรือของล็อกใครอยู่ตำแหน่งไหนมั่งใครมีหน้าที่อะไรมั่งเพราะว่าโรเจอร์เนี่ยเขาได้มีการบอกไปแล้วใช่ไหมว่าใครมีหน้าที่ทำอะไรเนาะมันต้องจัดแจงแล้วก็แยกแยะกันไปทำงานบนเรือใช่ปะแต่หนวดขาวเนี่ยความเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่าหนวดขาวเนี่ยน่าจะเป็นรองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดล็อกนะครับคิดว่าน่าจะเป็นรองแค่ล็อกหรือฝีมืออาจจะเท่าๆกันแหละแต่อยู่ในตำแหน่งนี้ใช่ปะแต่มันก็เป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์ผมเหมือนกันนะจริงๆผมคิดว่าบิ๊กมัมเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิกแบบยุค แรกๆของล็อกเลยแต่ไม่ใช่นะครับสมาชิกยุคแรกๆของล็อกเนี่ยมี 6 คนนะครับขนาดกอริโอซ่าหรือว่าเยเนียวเนี่ยผมก็มองว่าน่าจะเป็นแรกๆใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยก็มาหลังสตัชซี่นะครับคือสะพายมากแล้วก็กิลบัสตาร์ดอีกคือมาหลังจอนอีกกัปตันจอนอีกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะคือหลังหมดเลยนะครับกลายเป็นว่าสมาชิก 6 คนแรกเนี่ยก็จะมีชิกิหนวดขาวดอนมาลอนหวังจือการซุยสตัชชี่อะไรอย่างเงี้ยคือ 6 คนนี้เซอร์ไพรส์ผมมากอย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้คิดว่าบิ๊กมัมเนี่ยน่าจะเป็น1ใน 6 คนนี้แต่ไม่ใช่เลยไคโดเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามาท้ายๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆล่ะคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกลุ่มโจรสลัดนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามาละกันและนี่เนี่ยคือการเปิดเผยการก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดล็อกกลุ่มโจรสลัดที่เคยมีเรื่องกับโรเจอร์แล้วก็กับพลเรือโทกราฟนะครับที่เกาะกอดวาเล่มาก่อนนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ในประเด็นหน้าเนี่ยเราจะมาคุยเกี่ยวกับประเด็นที่ล็อกไปเจอท่านอิมที่แมรี่จัวนะครับว่าเขามีการพูดคุยอะไรกันบ้างแล้วก็ล็อกเนี่ยทำไมถึงหนีออกมาแบบนั้นใช่ไหมรวมถึงจะมาเก็บประเด็นที่เขาเนี่ยเจอกับโลกิด้วยนะครับคือต่อจากตอนที่แล้วเลยว่าสรุปแล้วทำไมโลกิถึงพาเขามาที่ปราสาททอรัสมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่มันมีเนื้อเรื่องเกิดขึ้นแน่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกันละกันไปเว้ย